สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพีทพาชมรถยนต์มือสองคัดคุณภาพเกรด A ครับต้อนรับกันในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับสำหรับคนที่ ไม่ได้ไปท่องเที่ยวไหนนะครับ นะก็ เก็บตัวอยู่ที่บ้านนะครับก็มาดูมาชมรถยนต์กันเอาไว้ใช้งานนะครับ จะไปไหนมาไหนจะได้สะดวกสบายปลอดภัยห่างไกลโรคนะครับใช้งานของรถตัวเองดีกว่า นะ คันนี้นะครับ ราคานะครับค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากนะครับสำหรับคนที่มองหารถไว้ใช้งาน นะครับเน้นในเรื่องของการใช้งานจริงๆนะครับคันนี้ผมนำเสนอนะเป็น Toyota Corolla Altis นะครับปี 2014 นะคันนี้เป็น 1.6G นะครับในเรื่องของสมรรถนะของรถในเรื่องของ ความประหยัดความคุ้มค่าความ ทนทานของรถเนี่ยนะครับถือว่าตอบโจทย์ได้ดีมากนะครับสำหรับคนที่ ดูรถ หรือว่าไม่เก่งในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับนะ ขับใช้งาน ยาวๆนะครับคุ้มค่าคุ้มค่าต้อง มาดูที่ตัวนี้เลยนะครับนะคันนี้ปี 2014 นะครับเป็น 1.6G ก็เป็นตัวท็อปของรุ่นนะครับ ราคาเปิดนะครับวันนี้นะครับเปิดเพียงแค่ 395,000 บาทนะครับ 395,000 บาทนะครับ ออกง่ายนะครับพนักงานประจำพนักงานสลิปคาร์บอนนะครับ เข้ามาคุยเลยนะครับวันเดียวอนุมัติรับรถนะครับ นะ จัดเต็มได้ฟรีดาวได้นะครับนะ ออกง่ายพูดง่ายๆนะครับ มาดูในเรื่องของรถยนต์คันนี้นะครับความสวยความงามความเดิมนะครับสำหรับ เจ้า ออติสคันนี้ นะ ด้านหน้านะครับอันนี้เป็นด้านหน้านะครับสีก็ บางเดิมทั้งคันนะครับนะเส้นสายเหลี่ยมสันต่างๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถเดิมๆเลยแหละนะครับสำหรับคันนี้นะครับไม่มีในเรื่องของชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับอันนี้รับประกัน นะรับประกันเลยนะครับ นะสภาพสวยๆแบบนี้นะครับ ระบบดิสเบรกทั้ง4ล้อนะครับพ่วงด้วยระบบความปลอดภัย ABS EBD นะครับ BA มาให้นะครับก็ คุ้มค่านะครับไฟเลี้ยวติดตั้งที่กระจกมองข้างกระจกมองข้างปรับพับเก็บไฟฟ้านะครับ คันนี้นะครับกุญแจรีโมทนะครับมี auto alarm นะครับ กระจกทุกบานนะครับของแท้ติดตัวมากับรถเลยนะครับยังไม่เคยเปลี่ยนกระจกนะ คันนี้นะครับแม็กอัลลอยขนาด16 นิ้วนะครับดอกยางนะครับได้ยางปีใหม่ดอกยางลึกก็ใช้กันได้ยาวๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ นะไฟเบรกนะครับ LED นะไฟเบรกไฟท้าย LED แล้วนะ ครับ คันนี้นะ ไฟทับทิมนะครับมีมาให้ นะครับ หน้าออติสนะครับไฟเบรกดวงที่3ก็เป็น LED นะ มีไล่ฝ้ามาให้นะครับ คันนี้ ดูนะครับเส้นสายเหลี่ยมสันต่างๆบางเดิมนะครับนะ ออติสนี่ก็ถือว่าเป็นรถที่ ค่อนข้างนั่งสบายนะครับนะกุญแจเป็นรีโมทนะครับสามารถที่จะเปิดฝาท้ายได้ด้วยนะครับ นะครับ สะดวกสบายนะครับเวลาเราหิ้วของสัมภาระมานะ มาที่จะกดตรงนี้ได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องไปเปิดที่รถนะครับ ที่รีโมทรอไว้ได้เลยนะครับ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยออติสเราก็รู้กันอยู่นะครับว่ากว้างมากนะครับนะ กว้างนะครับคันนี้ก็ให้ดูนะครับในเรื่องของเม็ดอาร์โครงสร้างเนี่ยเดิมนะครับ 395,000 บาทนะครับคุณได้รถเดิมๆแบบนี้นะครับเข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดระยะ ตามที่กำหนดนะครับเป๊ะๆเลยนะครับ นะรับประกันในเรื่องของคุณภาพนะครับ นะ โครงสร้างด้านนอกด้านในนะครับสวยงามเดิมๆนะครับยางอะไหล่มีครบนะแล้วก็ในเรื่องของประแจต่างๆเครื่องไม้เครื่องมือนะครับครบครัน นะครับ คันนี้สวยๆมาไปดูในส่วนของออปชันด้านในกันดีกว่านะครับสำหรับคันนี้นะครับด้านนอกนี้เดิม 100% แล้วนะครับ นะ ด้านในนะครับสะอาดสะอ้านเลยนะครับเริ่มจากแผงประตูด้านข้างฝั่งคนขับนะครับเป็นสี two-tone นะครับดำตัดสีเบจอ่อนๆนะครับ ก็ดูแลในเรื่องความรักษาความสะอาดได้ง่ายนะครับนะ เป็นเบาะหุ้มหนังนะครับ เบาะนี้ก็ ออกแบบได้ดีนะครับรองรับสรีระนะครับตัวเล็กตัวใหญ่นะครับมีปีกรองรับ นะ ป้องกันการ โยกการคลอนของตัวเรานะครับขณะขับรถนะครับก็กระชับตัวดีนะครับแล้วก็นั่ง นุ่มสบายเดินทางไกลก็ไม่เหนื่อยนะครับ ด้วยตัวเบาะนี่เขาออกแบบมาดีนะครับนะคันนี้ นะอย่างที่เห็นนะครับกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับฝั่งคนขับเป็นออโต้แล้วนะครับมี multifunction ในเรื่องของ control ในเรื่องของพวกเสียง นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ เล่นเครื่องเสียงของ วิทยุ CD ได้นะครับ MP3 ได้หมดนะ แอร์นะครับคันนี้แอร์เย็นมากๆนะครับนะระบบแอร์ดีมากนะครับเย็นไวด้วยนะครับเกียร์อัตโนมัตินะครับ นะ สามารถที่จะเป็นโหมด manual ได้ด้วยนะ shift up shift down เกียร์ตรงนี้ได้ด้วยนะครับเกียร์ทนมากคันนี้นะครับเครื่องยนต์เดินเรียบเนียนนะ มี power outlet มาให้นะครับช่องเสียบ USB มีครบนะครับคันนี้นะ ตรงคอนโซลหน้านี่หรูหรานะครับมีลายไม้มาให้ด้วยนะตรง front เนี่ยนะครับ นะเบาะนี่สะอาดสะอ้านเลยนะครับภายในนี่ดูดีนะครับด้านบนก็ไม่มีอักขระนะครับ นะสะอาดสะอ้านดีนะครับก็ ถือว่า ทุกท่านเนี่ยใช้งานได้ดีนะครับทุกวันนี้รถเนี่ยนะครับ มันเป็นเขาเรียกอะไรวัตถุนิยมที่ ต้องมีแล้วนะครับ นะ อย่างน้อยๆเราต้องมีรถแล้วนะครับ นะ ถ้าเราเน้นในเรื่องของความคุ้มค่าความประหยัดนะครับ คันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้นะครับใช้กันยาวๆนะครับคุ้มค่ามากนะครับถ้ามองในเรื่องของรถยนต์เนี่ยนะครับเราจะไปไหนมาไหนจะท่องเที่ยวเรามีเวลาจำกัดเราไปด้วยรถของตัวเองนี่ง่ายสะดวกสบาย นะครับไปเที่ยวห้างก็ได้ไปพักผ่อนนะครับชาร์จแบตตัวเองนะ ให้รางวัลกับชีวิตนะครับทำงานมาเหนื่อยนะครับ ก็ มีรถยนต์นะครับไว้เดินทาง ให้กับตัวเองสักคันหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของโครงสร้างด้านหน้านะครับความสวยความงามความเดิมนะครับคันนี้ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับคันนี้เนี่ยนะครับเป็นรถที่รับประกันเลยนะครับไม่มีเรื่องของชนหนักพลิกคว่ำนะครับ นี่ฉะนั้นเรื่องของโครงสร้าง body เนี่ยนะครับเดิมๆเลยนะครับ เนี่ยให้ดูนะครับพวกน็อตยึดต่างๆเนี่ยไม่มีรอยไขนะครับไม่มีรอยประแจรอยไขรอยขันอะไรทั้งสิ้นนะ ครับพวก เนี่ย ซีลต่างๆอย่างเงี้ยนะครับ สติ๊กเกอร์ต่างๆอันนี้ของเดิมของติดมากับรถนะครับ นะ ไหมนะครับอย่างเนี้ยพวกคานแก้มซ้ายแก้มขวาด้านข้างด้านหน้าอย่างเงี้ยนะครับ ตามซอกตามหลืบต่างๆเนี่ยนะครับ มันเดิมอ่ะนะครับรถมือสองเนี่ยสภาพเดิมๆแบบนี้นะครับ ก็ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับอันนี้เราการันตีนะครับและที่สำคัญนะครับการเข้าศูนย์ maintenance เช็คศูนย์เช็คระยะเนี่ยนะครับ ของเราเนี่ย ตรวจสอบได้ชัดเจนนะครับนะเข้ามาดูว่าเวียนมาชมนะครับคันนี้เป็น Duo VVTi 1.6 นะ 1,600 cc นะ ก็ถือว่า ประหยัดด้วยนะครับอัตราเร่งดีด้วยนะครับเครื่องยนต์ทนมากนะครับ เข้ามาดูมาชมนะครับสำหรับใครที่มองหารถไว้ใช้งานนะครับอยากได้รถนะครับไว้ขับขี่เดินทางกลับบ้านนะครับสำหรับออติสเนี่ยนะครับขับเดินทางไกลเนี่ยค่อนข้างดีนะมันเป็นรถที่ คล่องตัวด้วยนะครับใช้งานได้ทุกสภาวะเลยก็ว่าได้นะครับไม่ว่าจะเป็น ในเมืองด้วยนอกเมืองด้วยแล้วก็ต่างจังหวัดด้วยนี่ก็ใช้งานได้นะครับ ถือว่าเป็นรถที่ขนาดกลางๆนะครับ ด้วยราคาด้วยสมรรถนะด้วยออปชันเนี่ยคุ้มค่ามากตอนนี้เปิดไม่ถึง 400,000 นะครับ 395,000 บาทเนี่ยสภาพแบบกิ๊กๆเลยนะครับสำหรับใครที่มองหารถนะครับนะอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับอยากดูรุ่นไหนนะครับเป็นพิเศษนะครับติดต่อกันเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ผมก็ ลากันไปเพียงนี้ครับสวัสดีครับ